สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เมย์จะสาธิตโครเชต์มือใหม่นะคะ ถักงานออกมาเป็นวงกลมแบบนี้ โดยที่ผังลายเขากำหนดให้เราถักตรงนี้เป็นโซ่หกนะคะ แล้ว คล้องรัดห่วงตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่สามและถักตัวพอหนึ่งคอหรือตัว F วนรอบทั้งหมดสิบเอ็ดตัวรวมกับหลักด้วยเป็นสิบสองแต่คลิปนี้เป็นคลิปที่สิบนะคะ คลิปที่เก้าพี่เมย์สาธิตวิธีการถักตามนี้เลย คลิปที่สิบพี่จะสอนวิธีขึ้นโดยที่ไม่ต้องขึ้นโซ่ตรงนี้ แล้วเราจะได้งานตรงกลางเนียนๆกว่านะคะ คลิปอื่นย้อนกลับไปดูได้ใน playlist นะคะสำหรับมือใหม่พี่เมย์สอนตั้งแต่การจับไหมการถักโซ่นะคะ ย้อนกลับไปดูได้ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ตัวนี้พี่สาธิตโดยการใช้เข็มทองสามทับศูนย์นะคะ แล้วก็ไหมพรมสี่พาย เราจะเริ่มโดยการคล้องไหมเป็นวงกลม เหมือนตอนที่เราเริ่มถักโซ่ นี่นะคะ เหลือหางนิดนึง คล้องแบบนี้ คล้องชั้นเดียวก็ได้นะคะ นะคะ แล้วเหลือห่วงไว้แบบนี้ เราจะเริ่มเลยนะคะ โดยการขึ้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม โซ่สามแล้วเราถัก F ค่ะ F หรือพอหนึ่งคอ ลงไปทั้งหมดสิบเอ็ดตัว ตัวที่หนึ่งนะคะ ไม่ต้องดึงนะคะ เอาเป็นตามแรงเข็มค่ะ สามแล้วนะคะ รับนับรวมโซ่ด้วยนะ สี่ ห้า หก เจ็ด ตรงนี้มันรูดได้นะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ห่วงที่สิบสองนะคะ พันหัวเข็ม แทงลงไปตรงกลางตรงนี้ แล้วเรารูดค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะรูดจนชิดเลย ชิดหัวเข็ม แล้วเราก็งัดขึ้นมา มีสาม สาม เหลือสอง เหลือหนึ่ง แล้วเวลาคล้องเป็นวงกลมรัดห่วงนะคะ เราก็นับขึ้นไปโซ่หนึ่ง โซ่สอง โซ่สาม เราแทงตรงนี้ค่ะ แทงตรงโซ่สามตรงนี้ แล้วดึงผ่าน รูดอีกครั้งหนึ่ง เราจะได้งานที่สวยกว่า วิธีที่เก้า ซ้ายมือเป็นวิธีที่เก้านะคะ มันจะเหลือช่องว่าง แต่ถ้าเป็นวิธีที่พี่แนะนำ งานออกมาเราจะสวยกว่า นี้นะคะ ลองดูนะคะ ตัวนี้วิธีวิธีถักอันอื่นก็ย้อนกลับไปดูใน playlist ได้นะคะสำหรับมือใหม่หัดถักโครเชต์นะคะ โครเชต์ไม่ยากค่ะ ลองหัดดูนะคะ ติดตามต่อได้นะคะ ขอบคุณค่ะ